เอาเลยครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นทีมของไดมะในปัจจุบันนะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าจะจัด full team ไดมะเนี่ยผมบอกเลยตอนนี้คือมันอาจจะยังไม่ได้เก่ง นะมันจะมีเก่งอีกทีนึงผมเชื่อว่านะตอนที่ตัวละครร่างโตของโกคูและเบจิต้ามา คืออาจจะมาได้ประมาณแค่สองตัวแต่ว่าการมาของทั้งสองคนน่ะน่าจะเพียงพอมั้งให้มันแบบแบกทีมได้เลยแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนมันมาจริงมันจะเป็นความสามารถที่แบบเก่งจนแบกทีมได้ขนาดไหนแต่คิดว่ามันต้องเก่งแน่ๆนะฮะน่าจะเป็นตัวละครฉลองใหญ่ที่เราคาดการณ์คือ สิบเอ็ด ปีอาจจะมานะถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะมาตอนไหนแล้วมันนานเกินไปเดี๋ยวมันทิ้งระยะห่างเหมือนตอนช่วงนั้นอีกก็ไม่ได้เนาะก็เลยอันนี้เป็นทีมไดมะเวอร์ชั่นปัจจุบันที่ผมจัดมาจริงๆก็จัดได้หลาย way นะครับเพราะว่าตัวละครไดมะเอาเข้าจริงก็เยอะผมยังขาดตัวหนึ่งอย่างเลยก็คือผมยังขาดตัวของ โกคูไดมะร่างซูเปอร์ไซย่าเลยนะตัวสีม่วงอ่ะผมไม่มีเว้ยผมไม่มีถ้าใครมีก็เอามาใส่แทนได้แต่จะใส่แทนใครก็เลือกเอานะฮะคือตอนเนี้ย มันจะมีตัวฟรีด้วยนะที่มันเพิ่มเข้ามาในด่านอีเวนต์นะครับที่เราสามารถไปแลกจากร้านป้าได้ ก็คือกอริโอแดงแล้วก็ แปนซี่นะครับ พานซี่แปนซี่ปังซี่เนี่ยตัวสีม่วงตัว support เหมือนกัน คือสองคนเนี่ยเอาจริงก็เก่งไม่แพ้กับไอ้พวกร่างผมดำโกคูเบต้ามินิเลยนะ อันนี้มันได้ EZA เหมือนกันก็เลยแบบเก่งขึ้นมาแบบมากๆนะแต่ว่าที่ผมใส่ร่างผมดำโกคูเบต้ามาคือ stat มันมากกว่าไงไอ้สองคนเนี้ย stat มันน้อย ทำให้เลือดทีมก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วทีมที่ผมจัดมามันไม่มีไม่ได้มีตัวละคร Lr เลยเลือดทีมมันจะไม่ถึงแบบประมาณหลักแปดแสนแน่นอนนะฮะดังนั้นก็เลยใส่เป็นทีมหน้าตาแบบนี้นะถ้าใครอยากจะเอาใครมาแทนก็ได้นะฮะบางคนอาจจะขาดกอริโอตัวกาชาก็เอาตัวฟรีกอริโอสีแดงอะไปเล่นเลยเพราะว่าต่อให้เป็นตัวฟรีแต่มันก็เก่งมากๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจัดเป็นไดมะแบบไหนแต่ผมจัดแบบเนี้ยผมว่าน่าจะโอเค ผม ผมอยากให้มันดูเท่ๆด้วยส่วนหนึ่งนะอันนี้คือบอกก่อนเลยว่าไม่ได้จัดเอาเก่งเอาผ่านด่านง่ายอะไรนะเพราะอย่างที่บอกว่าทีมไดมะเนี่ยมันก็ ไม่ได้จะเก่งขนาดนั้นอะ ถ้าจะไปเล่นด่านยากเย็นด่านแข็งๆจริงๆก็ไม่ไหวเหมือนกันผมไปลองเล่นด่านบูลลี่ด้วยทีมอะไรแบบเนี้ยก็ไม่ไหวยื้อยื้อยังไงก็ไม่ไหวนะต้องมาเล่นทีมที่แบบว่ามันเป็นด่านเกมไวกว่านั้นเช่นอย่างเงี้ยด่านเคลคาริเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นในการผ่านได้ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เอาละ รางสี่นี่ไปโผล่ turn นู่นเลยฮะ turn สอง turn สาม ก็ว่ากันไปนะ นี่ผมจัดไดมะเบสามเข้ามาด้วยนะครับตัวละครที่ใครหลายคนนั้น รู้กันดีมันเป็นยังไงนะพี่ชายคนนี้นะฮะ ใส่เข้ามาเพราะอยากเล่นไงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้เล่น มันมาตั้งแต่ตอนสิบปีช่วงหลังๆใช่ไหมเป็น part อี เอ็กซ์ ซึ่งผมอ่ะได้เบไดมะครั้งแรก ไม่นานมานี้เองก่อนที่ตู้ล่างสี่จะมา แล้วก็เพิ่งมาปลดสองเส้นทางตอนตู้ล่างสี่แหละก็เลยเออหยิบมาเล่นหน่อยละกันถึงแม้ว่ารู้ว่าตอนนี้หยิบมาเล่นก็คงอาจจะไม่ได้ไหวอะไรแล้วนะฮะก็เดี๋ยวลองเล่นดูนะ ซึ่งมีลิงก์กับเบล่างผมดำก็พอได้นะฮะ ไอ้พวกล่างผมดำที่มัน EZA มานี่มันเก่งอยู่นะผมบอกเลยใช้ได้อยู่ เป็นเน้นตัว sup แล้วก็ช่วยทำ damage ได้ แต่ว่าเบต้าผมดำเนี่ยอาจจะเก่งกว่าโกคูตรงที่มันหลบได้นั่นเอง โกคูมันหลบไม่ได้ไงไปเป็นตัวเน้นสายลด damage นะถ้าใครไปดูความสามารถผมมันก็ส่องหมดแล้วแหละว่าความสามารถตัวฟรีต่างๆมันทำอะไรได้ นะฮะ ต้องบิวอัพต้องอะไรกันก่อนนี่เปิดมายิงสามล้านนะเบามาก เบต้าเนี่ยต้องต้องโดนโจมตีไม่ก็หลบการโจมตีบ่อยๆนะเพื่อเอา เอ ที เค Defense แต่ว่าโกคูผมดำเนี่ยที่มันมาพร้อมกันก็เป็นสลับกันคือต้องให้โกคูโจมตีบ่อยในการเก็บ passive ประมาณนั้น เบต้านี่สิบหกล้านนะฮะ จริงๆเบต้าเป็นตัวละครที่แบบ ไอเบไดมาสามเนี่ยต้องโดนโจมตีอัดหน้านะแต่ turn นี้มันไม่ยอมใส่ไงก็ทำไงได้อะบังคับกูเอ๋อดิอย่างงี้ ตัวมันเก่งตอนโดนไม้ตายอัดหน้าไงเพราะมันได้เบิ้ลไม้ตายตามมาทีหลัง แต่พอมาโดนไม้ตายมาด้านหลังอ่ะมันก็แค่โดนไปอย่างนั้นๆน่ะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยก็คือเหมือนแค่ตีไม้ตายหนึ่งครั้งแล้วจบ แล้วไอ้ตัวนี้คือแม่งความเก่งหลักๆมันมาจากเอฟเฟกต์ไม้ตายด้วยไง ตีหนึ่งครั้งนี่แบบเรียกได้ว่าแทบจะพิการนะฮะกลับมาใหม่ต้องมานั่งบิวอัพเอฟเฟกต์ไม้ตายใหม่ ก็ได้อยู่แหละ แต่จริงเป็นการเปิด run ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชอบ รอบนี้เลยแฮะ <laughs> มันดูแบบว่า เสียดายอ่ะเสียดายเอฟเฟกต์ไม้ตายเบสามไดมะนะฮะ ผมว่าเบสามไดมะมันก็ยังพอเล่นได้กับบางด่านนะแต่บางด่านจริงเออรับไม้ตายอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าแบบเล่นด่านยากๆแม่งเจอ phase หลังๆแทบจะบังคับ item เลยไม่ไหว ต่อให้ผมปวดสองทางก็ไม่ไหวนะ มาทีนี้ ร่างสี่ผมมาแล้วเนี่ยฮะ ในทีมนี้ผมใส่ support เมมอย่างที่เห็นไปถ้าใครสังเกตนะผมใส่เป็น sup เมมมาช่วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะ damage ไม่พอปิดด่านได้ใส่มาจริงก็ส่งผลแค่กับไอตัวร่างสามกับร่างสี่นะเพราะคนอื่นนี่ไม่ได้ผลนะมันเป็น buff power beyond นะครับเดี๋ยวเราไป เล่นกันเลยผมจะให้ตัวเพื่อนวนออก rotation ไปนะ เพราะเดี๋ยวเราจะคิดว่า ให้ตัวเราอะอยู่ role หลักไปเลย เพราะว่าตัวเพื่อนคือตัวเพื่อนมันเก่งกว่าตัวเราอยู่แล้วมันเป็นดาวลุงก็ให้มันไปวน turn ช้าๆแล้วกัน ยังไม่อยากเสีย passive สี่ turn นะฮะ อ่ะเปิดมาสิบเก้าล้านลิงไม่ดีนะ ลิงกับพิกโกโลมัน เล่นกับพิกโกโลมันไม่ดีเรื่องลิงก์แต่มันดีเรื่อง sup นี่แหละ เออถ้าอยากเต็มที่เนี่ย พิกโกโลมีไว้ก็ดีแต่ต้องมีเป็นตัวละคร sup ยืนช่องสามเอาแล้วก็หาคู่ลิงก์อันนี้คือคู่ลิงก์มันไม่มีแล้วไง ก็ต้องทนยืนลิงก์ไปกับมันนะตีไม่ตายสามรอบซะด้วยนะฮะถือว่าแจ่มแมวไปเลย หาได้ยากมากกับตัวละครผมเองที่มันจะตีไม่ตายสามครั้ง ก็ถือว่าบิวอัพไม้ตายไปแล้วกัน รอบหน้ากลับมาจะได้เดือดหน่อย ส่วนพิกนี่ก็ประมาณนี้ครับสิบสามล้าน <laughs> แต่ถือว่าเก่งมากแหละตัว sup ที่แบบ sup ได้ทั้งโอกาสคิแล้วก็เปอร์เซ็นต์ต่างๆให้เพื่อนนะฮะตัวเพื่อนนี่ยี่สิบเก้าล้านเลยแรง แรงแบบเห็นได้ชัดเลยอะ ดอกแรกยี่สิบเก้าล้านอ๋อมันมาจากตัว support ของเราด้วยอันนี้ต้องอย่าลืมมันเลยแรงขึ้น มันไม่ได้แรงขึ้นจากแค่การปลดทางแต่แรงขึ้นจากการที่ตัวเราเองมันยิงไม้ตายไปก่อนไงแล้วมัน sup ให้ตัวเพื่อนนะฮะ อืม แต่ถือว่าห่างกันเยอะอยู่แหละเนาะ มาทีนี้ ล่างผมดำมาอยู่คู่กันแล้วนะครับ โอ้ลิงฟูว่ะรอบนี้ตัวฟรี เบกาต้านี่ยังเก็บ passive ไม่เท่าไหร่เองนะมันโดนตีไปแค่รอบเดียวเองอะ ก็คือแบบเด้งมาแค่ก้อนเดียวแต่ defense รอบไปสี่แสนแล้วส่วนโกคูนี่ยังไม่ทำอะไรก็ defense สามแสนหนึ่ง อืมผมว่าเป็นคู่ตัวฟรีที่ใช้งานได้แบบอาจจะพอเล่นผ่านพวกด่านทั่วไปได้แต่ด่านแบบ ด่านยากโหด ระดับมังกรอะไรอย่างเงี้ยระดับหัวกะโหลกเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะฮะ อืมแต่เล่นดีๆมันก็ไหวนะแค่แบบ คือคาดหวังอะไรกับ damage มันก็ไม่ได้นะมันตีต่อครั้งไม่ได้แรงมากแต่ยังดีมันเบิ้ลกันเก่งนะฮะพวกนี้ก็เลย พอแบบพอได้อยู่พอได้อยู่มาเราจะให้เบไปเล่นช่องหนึ่งนะทีนี้จะได้โดนดักหน้าสักทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว อืม ลิงก์กับร่างตัวเองผมดำมันก็โอเคมันได้ลิงก์มากกว่าไงลิงก์กับโกคูมันได้แค่หนึ่งลิงก์เองไงแต่ถ้าทำอย่างเงี้ยโกคูผมดำเราจะไม่ได้เก็บ passive อะไรเลยนะ เออ <laughs> เอ้ยคิดหนักจริงเลยกู มาอย่างนี้แล้วกัน ยังไงเดี๋ยว คิดว่าโกคูมันไปเก็บ passive ได้อยู่แล้วมันเก็บไวนะ มันแค่โจมตีอะ เบต้ามันต้องโดนโจมตีไงมันจะต่างกันอยู่ ยังไงคือเราให้โกคูเป็นตัวแบบอยู่ด้านหลังอยู่แล้วไง ก็รับไม้ตายมาแล้วโอ้สวยนะฮะพอเบสามโดนอัดหน้าไม้ตายอย่างนี้ ตีเบิ้ลการันตีสองรอบตามมาแน่นอน แล้วถ้าใครยังจำเอฟเฟกต์ไม้ตายพี่แกได้นะพี่แกยิงไม้ตายเยอะแล้วยิ่งได้พลัง เอ ที เค Defense ให้กับตัวเองนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วมันหลบอะไรนักหนาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยติดเบิ้ลจากเส้นทางธรรมดาน่าจะได้นะ เป็นไม้ตายที่เดือดเนี่ยแปลว่านี่คือ แม่งจบไม่ได้นะเนี่ย จบได้ปะเนี่ย <laughs> หลบไม้ตายเบสามกูสามกูสองรอบเลยไอ้ห่าเอ้ย เหยียบหน้ามันป่าเบ ป่าเบจิ๋วเหยียบหน้ามัน แม่งผมว่า damage ไม่พอฮะ เพราะว่าโกคูเพิ่งเริ่ม build damage มันเบาไง เจ็ดล้านห้า อ่ะคิดในอีกแง่หนึ่งก็คือให้โกคูมัน build up passive ไปแล้วกันนะ ได้มาสิบล้านเบิ้ลรอบหนึ่งนะนี่เบิ้ลการันตี โอ้โหโอเคจบได้ว่ะ เนี่ยคือมันจะ damage ไม่ได้แรงมากแต่ว่าผมว่าโดยรวมมันก็ขึ้นแบบไป damage สามสิบล้านง่ายเหมือนกันเออคือถ้าเวลามองตัวละครเกมเนี้ยผมจะไม่มองแล้วว่ามันตีต่อหนึ่งครั้งเท่าไหร่ผมต้องผมจะมองภาพรวมตลอดแล้วผมอยากให้ทุกคนมองอย่างนั้นด้วยว่าแบบเออตัวละครมันทำอะไรทั้งหมดไปเท่าไหร่บ้างอ่ะไม่ใช่แค่นับแค่หนึ่งครั้งอ่ะ คือบางตัวมันตีแค่หนึ่งครั้งจริงๆไงมันก็จบบางตัวมันตีสี่ห้าครั้งแต่มันอาจจะตีเบาไปหน่อยแต่ว่า damage โดยรวมมันแรงกว่าอะไรเงี้ยอยากให้ดูภาพรวมมากกว่า อย่างเงี้ยถือว่าดูเป็น ไม่งั้นแล้วก็คุณเห็นตัวอะไรตัวละครอะไรยิงแรงๆก็คือจบเลยไม่ดูเงื่อนไขไม่ดูก้อนอะไรทั้งนั้นอ่ะอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เข้า turn สี่แล้ว เพิ่งจะ phase สองไอ้ turn สี่ถือว่านานมากนะคือทีมแม่ง damage ไม่ได้เยอะนะครับแล้วอีกอย่างคือตัวค้ำช่องหนึ่งก็ไม่ค่อยมีด้วย <laughs> คิดว่าร่างโตน่าจะยืนช่องหนึ่งกันได้ นะคิดว่าอย่างนั้น ก็กอริโอช่องสามไป กอริโอกับพิโกโลลิงก์ด้วยกันได้ดีมากนะครับผมบอกเลยนี่ ลิงก์ได้สี่ลิงก์นะการมาของพิโกโลมินิก็ทำให้กอริโอนั้นเก่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ผมว่าเรากด ถ้าเรากด Active เนี่ยว่ายังไง มันจะจบได้ภายใน turn นี้เลยไหม ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะเพราะว่าเราเพิ่งตีสามครั้งมาถ้าไม่ตายอ่ะเออเราเพิ่งตีไม่ตายสามครั้งมาผมว่าเราจัดไปเลยดีกว่า ผมไม่สนแล้ว เพราะตอนเนี้ยต้องการตัวละครแทงช่องหนึ่งมากเลย ตอนนี้โกคูสี่มัน defense หกแสนอ่ะต้องยิงแม้ตายก่อนอ่ะค่อยได้ defense เด้งขึ้นมาหลังยิงกลายเป็นสองล้านก็จะไว้ใจมากในการยิงช่องหนึ่งเนาะโอเค แต่นี่ไงปัญหาแม่งลิงไม่ดีเลยวะ ลิงแม่งไม่มีเลยไงประเด็นลิงเนี่ย พอเราไม่ได้จัดพวกพลังลิงมาแจมก็แบบว่าร่างสีไดมะนี่จะ drop ไปส่วนหนึ่งในด้าน damage เหมือนกัน เนื่องจากว่ามันขาดลิงนะฮะ ลิงที่ขาดคืออะไรก็พวกเนี้ยซูเปอร์ไซย่าไซย่ารออะไรอย่างเงี้ยไซย่าโรคาเมฮาเมฮามันขาดนะแล้วเป็นลิง damage ที่แบบสำคัญหมดเลยอ่ะ เอาง่ายๆแค่คุณมีลิง ลิงล่างสี่ขึ้นมาลิงหนึ่งอ่ะ damage แม่งกระฉูดเลยนะ ลิงล่างสี่ของพวกล่างสี่ไซย่าโรเนี่ยมันคือลิง big bad boss ดีๆนี่เองอ่ะผมบอกให้ ดังนั้นก็ถ้าขาดไปก็จะ drop ไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็นี้ห้าสิบล้านได้นะ ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เน้น support เอาอืม เบิร์นการันตีไปห้าสิบห้าล้าน จบได้ไหมเนี่ย turn นี้ จบได้มันก็ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าก็ให้เพื่อนระเบิด damage แต่ไม่น่าจบได้ครับ ตัว sup เราเยอะไปหน่อยที่เราจัดมาเราเน้นตัว sup หนักมากเลย โอเค เมื่อกี้เคลคาริมันลั่นไม้ตายหรือยังครับทุกคน เหมือนจะยังนะพิกาโลนี่ตีสามรอบไปเลย ถือว่าตีโชว์พลังกันไปว่า กูยิงบ่อยขนาดนี้เนี่ยมัน มันยังไงมันโดนไหมไม่โดนนะ โอเค รอดตัวไป กอริโอนี่ก็ยิงนะฮะ ยิงเบเรื่อยตอนนี้ไม่มีอะไรมากเลย ยืน sup ช่องสาม แล้วก็ยิ่งเบิ้ลเยอะยิ่งดีครับ เป็นตัวช่วยทำ damage ได้แล้วก็ support หลักๆหน้าที่กอริโอเนี่ย role มันคือตัว sup ทีมที่แบบ sup ครอบคลุมทั้งทั้ง rotation นะฮะ แต่มันจะเป็นตัวละครทำ damage ได้ดีในเวลาเดียวกันด้วยหากมันติดเบิ้ลบ่อยแบบนี้ อีกรอบหนึ่งโอ้โห ไม้ตายทุกดอกเลยเฮีย ผมปลดหนึ่งเส้นทางนะตัวผมเองอ่ะเนี่ย นี่คือ damage โดยรวมกอริโอนี่แม่งเยอะมากเลย เริ่มต้นสิบกว่าล้านไปจบที่เท่าไหร่ก็ดูกันนะสามสิบล้านนี่มาแล้ว เบิร์นธรรมดาล่าสุดเมื่อกี้สิบเจ็ดล้าน โคตรแรง โอเค ทีนี้ โอ้จะว่าไปขอเช็คซิว่าร่างสามกับร่างสี่มาลิงก์กันกี่ลิงก์นะ สามลิงก์เหรอ ถ้าเป็นร่างโตมาเนี่ย ถ้าเป็นร่างโตมายืนลิงก์คู่กันคุณลองคิดภาพโกคูสี่โตกับเบสามโตอ่ะ คือร่างมินิกับร่างโตมันน่าจะอิงลิงก์คล้ายๆกัน แต่พอมันเป็นร่างโตอ่ะผมว่าสิทธิ์ที่ตัวละครมันจะเป็น Lr มันสูง ถ้าอย่างนั้นก็คือ อาจจะต้องตัดลิงก์ใดลิงก์หนึ่งออกไปแล้วให้เอาลิงก์ Lr เข้ามาใส่แทนเว้ย ถ้ามันตัดลิงก์พวกลิงก์ที่แบบว่ามันไม่ได้ลิงก์ด้วยกันใช่ไหมก็เอา prepare for battle หรือ shocking speed ออกไปแล้วใส่เป็น Lr เข้ามานี่ก็แจ่มเลยนะ จะได้กันประมาณสี่ลิงก์ก็จะดีมาก ผมหวังว่า damage จะพอปิดแล้วกัน เชี่ยแต่เล่นอย่างนี้เบสามก็ไม่ได้เบิ้ลไม้ตายอีก ไม่รู้หรอวะ ไปหวังโตฟรีให้มันหลบ ยังไงโตฟรีหลบแล้วมันได้ เอ ดี เค เด้งไง น่าจะหวัง damage ได้ให้มันพอปิด เลือดมันเหลือแค่หลอดนึงเองอะผมจะลองดูผมไม่รู้แหละ กูไม่สนและกูไม่แคร์ถ้ากูแตกก็รู้เรื่อง หลบแล้วหนึ่งนะ ไม้ตายจงหลบ นี่มัน นี่มันเบจิ๋วสุดโหด เป็นการเล่นที่โคตรเสี่ยงเลย ถ้าตายก็ไม่ขำนะ จริงๆแล้วตายก็เริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะ คอนเทนต์กูไปเลย ต้องมานั่งอัดใหม่เนี่ย ถือว่าได้เสียวหน่อยนะ ได้เสียวเสียวหน่อย ได้แบบได้รุนได้อะไร หลังยิงไม่น่าจะโดนเตะเข้ามั้งโอ้แต่มันหลบหมดเลยแฮะ พูดปุ๊บโดนปั๊บนะโดนไม่เข้าแล้วหลังยิงเนาะ เบ ยิวสามล้านปิดให้ได้ ถ้าปิดไม่ได้จบเลยนะ passive โกคูสี่เพื่อนกูเสียเลยนะ ติด เบิร์ดอีกรอบนึง โอ้โห พี่ชาย โอ้พี่ โอ้เบิ้ลกูก็อัพมาตั้งเยอะ แม่งเลยเสีย passive ไปเลย พอไปเล่นช่องสองมันไม่ได้ไง แล้วอีกอย่างถ้าผมจะย้ายเบสามไปเล่นช่องหนึ่งอ่ะโดนไม้ตายอัดหน้า ไม่ตายก็ต่อให้ไม่ตายนะโดนซิลอีกโดนซิลเท่ากับอะไรโจมตี damage ไม่แรงยังไงก็จบไม่ได้อย่างเงี้ย เล่นแบบเมื่อกี้คือมีสิทธิ์ในการจบได้ดีสุดแล้วโดยที่ไม่ต้องเสีย passive โกคูซิแต่ว่าคือต้องหวังให้เบติดเบิ้ลไง จริงๆถ้าเบติดคีเนี่ยอาจจะจบได้แต่เบไม่คีนะอืม คือผมจะให้ดูว่าผมก็อัพเบิลกับคีมาเยอะเหมือนกันไม่ไม่ติดทั้งสองอย่างเลยกูเหลือเชื่อมาก มัน นะผมอัพเบิลสิบเก้าอ่ะคีสิบแปดก็ไม่ติด โอกาสคีก็มีตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ให้มาน้อยเหลือเกินเล่นช่องหนึ่งช่องสองโอ้โหจบเลยทีนี้ชีวิตกูเครียดจัด damage อาจจะไม่พอปิดเกมนะเนี่ย active ตัวเราก็เสียไปแล้วนะฮะโอ้โห เอาละมึงเอ้ย วิส วิสไปเลยเผื่อเบสาม turn หน้าด้วย อย่างน้อยก็เหลือวิสไว้ใช้ใน phase สุดท้ายสองชิ้นนึงก็พอได้แล้วนะมาเราจะมุ่งไปที่เคลเลยครับตีย้ำใส่เคลเพราะว่าเคลนั้น มันอันตรายกว่าคารินะเคล damage แรงกว่าแล้วเคลตีคิดดูเข้าได้ อีกอย่างคือคาลิฟูล่าเนี่ยมันตีไม้ตายเป็นคีบาสนะครับ เราลุ้นให้โกคุสีไดมะสวนกลับได้อยู่แล้วดังนั้นเรามุ่งเป้าหมายไปที่เคลก่อน ถ้าเรายังปล่อยให้เคลลอยนวลแล้วก็เราจะกลายเป็นกระสอบทรายแทนหลังๆมันแทบจะไม่มีใครเอาลงอ่ะ คือถ้าเคล ได้อยู่นานเข้า ตอนมันเข้า turn สามมันบวก damage เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วเคลแม่งตีคีอ่ะโดนแม้ตายทีคุณคิดว่าไงอ่ะ คือ ระดับเดียวกันกับโกคูแบ็กเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่า <laughs> ระดับเดียวกันกับโกคูแบ็กเอด่านนั้นดีกว่า หัวพอๆกันนะพอๆกันเลย การที่มันตีคีนี่แม่งยิ่งหนักอ่ะตีคีได้ด้วย โอเคไดมะนี่นะฮะสิบสี่ล้านมาดูกันว่ามันจะตีเบิ้ลไม้ตายบ่อยขนาดไหน ครั้งที่สอง สิบเจ็ดล้านนะ คือมันดีผมชอบตรงตัวมันที่ว่าทุกการโจมตีมันคีร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจาก build up passive ครบแล้วอะ ไม้ตายสามรอบนะไปจบที่ยี่สิบเอ็ดล้านโอ้โหไม้ตายสี่รอบ เฮ้ย เอาเรื่องมากนะ damage โดยรวมมันโอ้โหมันแรงมากเลยมันห้าสิบหกสิบล้านนะเมื่อกี้โดนไม้ตายไม่น่าเข้านะฮะใช้วิสไปแล้ว เพราะว่าตัวมันเองถ้าเราไม่ใช้วิสเนี่ยลด damage มันโดยรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้วิสก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว defense เมื่อกี้ก็เยอะแยะนะฮะไม่เข้าอยู่แล้ว อืม ถือว่าเป็นการโชว์ที่เอาเรื่องเลยนะโก โกคูผมดำเมื่อกี้นะครับควงกระบองสุดโหดเลย เอาละ เบ สาม active มาแล้วซึ่งผมอาจยังไม่ใช้นะฮะผมจะเก็บไว้ ผมจะให้มันไปโดนไม้ตายคือผมจะให้มันใช้ turn หน้า เพราะตอนเนี้ยมันเสียเอฟเฟกต์ไม้ตายไปไง turn ที่แล้วมันตีแค่รอบเดียว ดังนั้นเราจะมาเก็บ build up passive เฮียแกใหม่นะให้มันตีไม้ตายสัก สามสี่ ครั้ง ถ้า turn เนี้ยถ้ามันโดนอัดหน้าไม้ตายมาคือแจ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็เล่นเหมือนเดิมเนาะลิงก์กับเบล่างผมดำนี่แหละ ไปลุยเหมือนเดิมไม้ตายอัดหน้ามาดิ ไม่อัดเหรอโอ้โห ถ้าไม่อัดก็ตีไม่ตายได้สูงสุดแค่สามรอบนะฮะ turn เนี้ย เพราะมีรอบหนึ่งการันตีตอนโดนโจมตีดักหน้า ถ้าโดนไม้ตายจะเพิ่มไปอีกหนึ่งครั้ง อันนี้คือน่าจะเต็มที่แค่สาม แต่ก็ดีนะก็ดีกว่าหนึ่งครั้งแล้ววะ ดีกว่าหนึ่งครั้ง เนี่ยจากเส้นทางมึงก็ไม่ติดอะอะไรวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อ เหมือนไม่อยากเก่งไงเหมือนรู้ว่าตัวเองไม่เก่งก็ยังไม่อยากโชว์ของไปอีกทำไมอ่ะทำไมทำอย่างนี้ เอานะ เบนี่ก็กระทืบไปกระทืบไลท์สิบสี่ล้านรัวๆโอเค เหมือนทีนี้จะทำ damage ได้ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะฮะ damage นี่ต่อ turn น้อยมากเพราะว่ามันไม่คีกัน มันยิงมันไม่คีตรงเบนี่แหละเบไม่ยอมคีด้วย ก็นะกอริโอผมว่าโดนซัดแน่ เพราะว่าไม้ตายเคลยังไม่ได้ใส่เลยถ้าโดนซัดขึ้นมาก็ไปฮะ แม่งไม่เอานะ ไม่เอานะ กลัวมากเลยอะ ไม่เอานะเพื่อน ผมขอ ถือว่าผมขอ โอ้มันตีไม้ตายบ่อยอยู่โอกาสหลบมันน่าจะเต็มที่ของมันแล้ว ถ้าโดนนะฮะ ไม่น่ารอดต่อให้เราใช้วิสผมคิดว่าแล้วมันมาแล้วไงแล้วมันต้องหลบแล้วโอเคสวยงาม เกือบไปแล้วมันมีอีกรอบนึงไอ้เหี้ยรอบนี้โดนไอ้สัสเอ้ย กูแตกสองล้านห้าโอ้โหใส่สองทีแบบ double แล้วมาใส่สองทีช่องสุดท้ายไม่ใส่ดักหน้าไอตอนที่กูให้เบดักหน้าโดนไม่ไม่ใส่เรามาแก้แค้นนะครับแล้วคุณดูดิคุณคิดภาพดิแค่กลับมาเนี่ยมันก็เล่นตลกกับโชคชะตาเบสามไดมะแล้ว คือตัวแม่งเก่งในการโดนดักหน้าผมใช้วิสไปแล้วยังไงก็โดนเตะไม่เข้า แต่ที่ตลกคือเธอนี้ มันไม่ยอมตีอัดหน้าเลยไปตีด้านหลังหมด เบสามผมทำไงอะ active skill นี่ผมก็ยังรีบใช้ก็ไม่ค่อยคุ้มอีกเดี๋ยวทำ damage ไม่ดี ต้องไปใช้จังหวะที่มันตีไม้ตายบ่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วดู turn นี้ดิ มันจะให้กูตีได้บ่อยยังไงล่ะครับเนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงจังหวะ ตลกเกินฮะอันนี้ไม่ไหววะ ดูทรงนะต้องเก็บหลอดโดคังไว้ใช้แล้วล่ะ ต้องใช้หลอดโดคังช่วยอะฮะผมบอกเลยแบบเนี้ยไม่น่าไหววะ วิธีดูว่าเบมันบิวอัพมาดีหรือเปล่าให้ดูที่ defense มันฮะ ถ้า defense มันเยอะกว่าปกติแสดงว่าเราตีเบิ้ลไม้ตายใน turn ก่อนมาสวย ตีแบบตีมาเยอะอะ คือถ้ามันตีหนึ่งครั้งแบบเนี้ย defense turn หน้าหดแน่นอน defense turn หน้าจะตกลงมาต่ำกว่านี้ไปอีกเพราะว่ามันได้เอฟเฟกต์แค่แค่แบบแค่ก้อนเดียวนะฮะ ถ้าตี สามสี่ ครั้งอะคือแบบคุณพร้อมทำ damage ได้เลยได้เลยอะ คือจุด peak สุดของมันก็คือแบบ ถ้าตีไม้ตายสักสี่รอบแบบมันจะยิง damage ตกต่อท่าทีละยี่สิบกว่าล้านได้เลย แล้วยิ่งคุณบวก active ไปอีกก็คือน่าจะแตะสามสิบล้านได้ซึ่งมันยากมาก ต้องบิวมาดีอ่ะ จังหวะมันก็ไม่ ไม่ให้มันเฉิดฉายไม่ให้มันหล่อสักครั้งหน่อยเนาะ เอาละวะหวังว่าโกคูสี่จะพอแบกได้นะฮะ เคลเหลือเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอด ถ้าผมปิดเคลไม่ได้ในขณะที่ผมไม่เหลือ item อ่ะมันแทบจะบังคับแพ้เลยอ่ะผมยังเหลือวิสอีกชิ้นหนึ่งนะฮะ คือคือ run เนี่ยผมเผลอไปตีคาลิฟูล่าก่อนด้วยถ้าใครสังเกตดูเลือดคือคาลิฟูล่าเลือดหายไปข้อหนึ่งลืมเปลี่ยนเป้าฮะจบเลย เอาละมีหวังอยู่นะ สอง turn ยังมีหวังอยู่ ไม้ตายยัดแม่งใส่ช่องสามเก่งจริงเลยเคลเนี่ย แม่งใส่สองทีตลอดเลยเหรอ แล้วเบโดนรอบนี้ยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนุ่ม โอ้โหสี่แสนห้า ทำไมมันต้องมาโดนรอบสองกันตลอดเลยวะเหี้ยภาพจำชัดเจนจัด ดีนะเบแม่งมีกาทุกคนมีกามีลด damage ติดตัวแล้วผมใช้วิสลด damage มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว defense มันก็เยอะด้วยไง ไอ้เหี้ยมันรอดมาได้นี่ถือว่าโหดมากนะหลอดโดคังใกล้เต็มนะฮะน่าจะได้ใช้ turn หน้า มา เลือดเรามีอยู่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัด action จากกอริโอดักหน้าเข้าไป เอานะโกคูนะ อย่าตายเด้อมันไม่น่าตายหรอกผมบอกเลยไม่น่าตาย น้อยสุดก็แค่ น้อยสุดก็แค่จุกนะ น้อยสุดก็แค่เลือดเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ตีเข้าไปตีไม้ตายบ่อยๆได้ยิ่งดีไอ้หนุ่ม ไม้ตายแถมให้รอบสุดท้ายอะไรหน่อยไหม เบิ้ลธรรมดามันจะเบิ้ลบ่อยหน่อยเพราะว่ามันเบิ้ล medium chance นะครับ โอเคโดนตีน้ำมอไม่เข้าก็สบายแล้ว ทีนี้โกคูสี่ คือ ที่ผมดูมาเนี่ยคาลิฟูล่ามันชอบไม้ตายช่องสองเว้ย ดังนั้น turn นี้มีสิทธิ์ที่โกคูสี่จะติดเคาน์เตอร์นะฮะ ซึ่งมันติดแน่ๆป่ะเพราะว่ารู้สึกว่าผมยังไม่ให้ตัวเพื่อนได้เคาน์เตอร์สักครั้งเลย มันเคาน์เตอร์รอบแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วด้วย มึงไม่คีกันเลยอ่ะฮัลโหล อะไรวะเนี่ย นี่มี sup crit rate จากโกคูผมดำนะไม่คีเฉย เคลไม้ตายอัดนะหลบนะครับคาริไม่ใส่ <laughs> ทำไมมันการคาดการณ์ของกูของกูมันผิดไปหมดเลยวะ รอบก่อนๆมันก็ไม่ตายช่องสองนะคาริฟูล่ารอบนี้ไม่ใส่ อะไรมันจะเหมาะโจะเหมาะแจ๋งเหมาะจุ๋งขนาดนั้นล่ะวะ ไม่เงย เครียดจริงๆเลยกู แล้วมันเหมือนคุ้นๆนะจะไม่ผิดเคลไม่ตายสองรอบใช่ปะมันใส่ไปแค่รอบเดียวนั่นนะ คุ้นๆจังเลยว่า เหมือนคนโดนจะเป็นคนเดิมมะเนี่ย เหมือนคนโดนจะเป็นคนเดิมแต่ว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า มาว่ากันครับ โดนแน่นอนโอ้โหคาริมาย้ายใส่ช่องสามกูเหลือเชื่อหลบเถอะหลบหลบแม่งไม่หลบอีกแล้วทำไมมันไม่หลบล่ะวะ แม่งมาตายอีกเลย กลับมาแก้แค้นเป็นครั้งที่สามนะ นี่ครั้งที่สามแล้วนะทุกคนคิดว่าไง ครั้งที่สามแล้วนะ มันควรจะจบตรงตำนานรอบนี้ได้แล้วนะฮะ ถ้ารอบนี้ไม่จบนะ กูจบ <laughs> กูยอมจบอะ รอบนี้ไม่จบกูยอม กูไม่เล่นแล้วนะ เอาล่ะ มันคงไม่พลาดไปตายอะไรซ้ำๆเดิมๆสามรอบหรอกนะ กูว่านะ มันคงไม่เกิดขึ้นอะรอบนี้นะ เราจะเปิดมาด้วยการใช้วิสไปเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละกับทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะว่าตัวละครดักหน้ามันไม่ค่อยมีจริงๆ ไม่มีฮะ ต้องรอตัวร่างโตมาคิดว่านะ ถึงจะเล่นดักหน้ากันได้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะให้ พี่ชาย คนไหนเล่นช่องหนึ่งดีว่าก็โกคูนี่อาจจะเล่นได้แหละ ถึงแม้มันจะดูอันตรายก็ตามแต่เชื่อผมว่ามัน work นะ มัน work มัน work มันไม่ มัน มันไม่ตายอ่ะ มันไม่ตาย เออ มันรอด เพราะเราใช้วิสนั่นเองนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่ง มันจะเป็นอีกประเภทหนึ่งเลย โอเค ทีนี้ก็ได้แล้ว ผมให้โกคูสี่เล่นช่องกลางเพราะมันจะเอาเรื่องลิงด้วยไง มันได้ลิง Fierce Battle กับกอริโอ แล้วก็ คิดว่า จะมีโอกาสได้สวนไม้ตายด้วยนะฮะ ผมยังเชื่ออยู่นะว่าคาลิฟูล่ามันชอบไม้ตายช่องสองอ่ะ ผมยังคิดอย่างนั้นอยู่ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน สามสิบห้าล้านนะ อันนี้ damage มันไม่ มัน มันไม่ได้แรงเต็มที่ด้วย เพราะว่า turn ก่อนเนี่ย ตัวของร่างสี่ผมเองไม่ได้ยิงไม้ตายสักรอบเลยนะ มันโดนซิ่วไปจาก phase สอง ก็เลยไม่ได้เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายมันไปด้วยนะฮะ จบเลยไม่งั้นคงขึ้น สี่สิบ ล้านง่ายหน่อย อันนี้แค่ สามสิบ กว่าล้าน ไม่โดนวะ โอ้โห แม่งไม่ใส่ช่องสามอีกแล้วเป็นอะไรกันวะเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมไม่ชอบไปใส่ไม้ตายช่องสามวะ ปกติก็เห็นใส่ช่องหนึ่งช่องสองอยู่อยู่เลยนะ คาลิฟูล่าไปใส่ช่องสามเฉยเลย ทำไมกอริโอเป็นคนรับกรรมตลอดเลยวะเนี่ย แต่ว่าช่วงต้น turn แรกๆไม่น่ามีอะไรมั้ง มันไม่น่าจะตายกันปะ turn แรกๆมันยังไม่บวก damage เลยกันนี่ มันก็คงไม่ตายหรอก อาจจะโดนเจ็บหน่อยอย่างเงี้ยก็ว่าไปฮะ ทุกคนคิดว่าไง คิดว่ากอริโอจะโดนสามรอบเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่น่านะ ไม่น่าแล้วไม่ควรนะฮะ ตอนนี้พี่แกก็เหมือนโกรธ เหมือนโกรธมากๆเขาเบิ้ลอย่างบ่อย โดนไหม อ่าฮะมันโดน แล้วมันหลบไง แล้วมันไม่โดนมันหลบอยู่แล้ว โอเคไม่เข้าไอ้น้อง นี่ไง ช่วง turn แรกแม่งตีไม่เข้าเลย พอบวก damage เท่านั้นแหละจบ มันบวก damage ต่อ turn ที่ผ่านแล้วก็บวกตอนเข้า turn สามนี่ไง ความต่างชั้นมาเลยต่างกันคนละโยชน์เลย ไอ้เชี่ย เข้า turn สามทีคือแม่งใช้วิสก็ตายอ่ะ แล้วเมื่อกี้คือแม่งไม่หลบจริงๆด้วยนะ กูเหลือเชื่อเลยโดนไม่ตายตั้งหนาวะ เอาล่ะ โอ้โห รอบนี้โดนดักหน้าสักทีนะป่าเบในที่สุดนะฮะ ป่าเบกูก็โดนไม้ตายอัดหน้าหรือเปล่า ไม่รู้ โดนไม้ตายอัดหน้าไหมไม่รู้แต่ที่รู้คือโดนดักหน้าแน่นอน อันนี้คือโชคดีของเราแล้ว เดี๋ยว turn หน้าที่ป่าเบวนกลับมาเนี่ย ผมค่อยให้มันกด Active Skill ไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็มีวิสอยู่ก็ไม่น่าเป็นไรกันเนาะ ลุยกันเลย ปั๊บ ไม้ตาย ไม่ใส่นะโอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ตีสองรอบก็โอเคแล้ววะ ผมอยากให้มันตีสามครั้งมากเลยผมใส่เบิ้ลสิบแปด สิบเก้าเนี่ยประมาณเนี้ยต้องติดแล้วปะ รอบสองจะการันตีหนึ่งครั้ง แล้วก็รอบสามเนี่ยลุ้นเอาติดหรือเปล่ารอบสามนะ มาเถอะ มาเถอะป๋า บาบี้ มาเป็นมาไม่ตายด้วยไอ้หนุ่มต้องแบบนี้ ป๋าเบทวงบัลลังก์เตะแหวกแม่น้ำกันไป เออแล้วตีคิหมดด้วยไงไม่คินี่คือแม่ง damage ไม่เข้าเลยนะไม่เข้าแบบไม่เข้าเลยต้องขอบคุณส้นตีนป๋าเบมาก ตีคิเมื่อกี้ก็คือดอกละยี่สิบล้านก็เข้าไปประมาณหนึ่งนะยี่สิบล้านสามรอบก็หกก็หกสิบล้านเลยนะ ติดคิหมดเลยนะฮะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ โอเค ครึ่งหลอดนะ เดี๋ยวเธอหน้าตัวของเพื่อนเราจะได้กด Active Skill ด้วย ต่อให้กดตอนไม่ได้ buff พลังเต็มพิกัดก็ตามแต่ก็ไม่เป็นไร เราถือว่าเรากดทำ damage ช่วยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจบไม่ทันสาม turn แน่นอน โอเคได้อยู่ลางมันมาเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มอะไร พิกมินี่คนนี้หลบเก่งบอกฮะ ตายปะไม่ไม่ไม่ตายหรอกหลังยิงมันถึกเนี่ย มันจะตายได้ไงอะ